ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับขอรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กันช่วงแบ็คเตอร์นะครับ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมเอ่อที่เกี่ยวข้องกับการจับม้านะครับ แล้วก็ awake ม้ามายาจินตนาการ คือมีความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่ามันมีกิจกรรมตัวใหม่เกิดขึ้นนะครับ กิจกรรมที่ว่านั้นคือกิจกรรมที่ให้เรา มาที่ ฟาร์มม้าเนินเขา Stone Tail ครับ เมื่อเรามาที่ฟาร์มม้าแล้วนะครับ เดินเข้ามาด้านหลัง จะเจอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า วาพรานะครับวาพราวาพราเขาจะยืนอยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่ นะพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะอยู่ข้างหลังนะครับ เราก็คุยกับเขาครับวาพรา จะมี quest ให้เราทำครับ เต็มไปหมดเลย อ่าหลักๆเลยนะครับ quest หลักๆเลยที่ เป็นตัวสำคัญเลยจะเป็น quest นี้ อ่าจงฝ่าลมพายุ แล้ววิ่งออกไปนะครับ quest นี้จะให้เราจับม้าป่าครับ เมื่อจับเสร็จมาคุยกับวาพรา เราจะได้รากโกบีห้าสิบอัน แล้วก็ได้กลีบดอกเอ่อฟอร์มอสด้วยนะ บวกกับได้ค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์ นะครับค่าอ่าค่าคะแนนสมทบอีกห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ ดีมากๆ ต่อมา ผู้เชี่ยวชาญ นะ นี่ผู้เชี่ยวชาญอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้ รากโกบีอีก นะเราก็รับไว้ สนับสนุนแร่แท้คอกดันโล หรืออันนี้มันเลือกนะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งนะ หรือสนับสนุนคอนเต้ แครอทคอนฟินเต้นะครับ แครอทคอนฟินเต้เนี่ย ถ้า เออเรา ซื้อในตลาดนะ มันจะส่งประมาณเจ็ดร้อยชิ้นนะครับ ถ้าในตลาดมีนี่นะครับแครอทคอนฟิเต้ในตลาดเนี่ยถ้ามีเนี่ยเราซื้อมาเจ็ดร้อยเราก็ส่งได้เลย ต้นทุนของแครอทคอนฟิเต้เนี่ย ถ้าซื้อแพงกว่าซื้อคอกดันโลนะครับ ที่เคยคำนวณนะเท่าที่เคยคำนวณมาแครอทคอนฟิเต้เนี่ยจะแพงกว่าคอกดันโลแต่ว่า ถ้าผลิตเองนะครับ คอนฟิเต้จะผลิต แล้ว เอ่อคุ้มกว่านี่นะครับแครอทคอนฟิเต้เวลาผลิตเราจะใช้แครอทชั้นหนึ่ง สองอันน้ำบริสุทธิ์ก้อนน้ำตาลทรายดิบเกลืออบเชยนะครับเราจะใช้ของประมาณนี้แล้วน้ำเปล่าสำหรับทำอาหารก็ได้นะครับเปลี่ยนจากน้ำบริสุทธิ์เป็นน้ำเปล่าสำหรับทำอาหารแค่นี้นะครับแล้วเราก็ผลิตออกมาคือผลิตหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วฉะนั้นการจะทำเจ็ดร้อยเนี่ยไอ้พวกนี้เราก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับอบชงอบเชยเงี้ยผมว่าหาได้ง่ายๆไม่ได้ยากหรอกเพียงแต่ว่าพอเพื่อนๆหาแล้วเนี่ย มันก็จะ ถ้าพูดในเชิงหนึ่งมันก็คือ จะประหยัดกว่าถ้าซื้อนะครับจะประหยัดกว่าถ้าซื้อเพราะว่าแครอทเราปลูกอยู่แล้วเนาะเต็มที่เราอาจจะต้องหาอบเชยมานะอบเชยเนี่ยมัน เอ่อใช้การเพาะปลูกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฟาร์มคาซูล่าอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องไปเก็บอบเชยมาเพื่อมาทำแต่ว่าอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอันที่ง่ายนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นอันที่ง่ายนั่นคือสนับสนุนแร่แท้คอกดันโลครับ อันนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะเอาแร่แท้อันเดียวเนี่ยในตลาดจะขายอยู่จะมีขายส่วนใหญ่จะมีขายไม่ค่อยหมดนะผมใช้คำนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหมด มีบ้างที่ที่ล่าสุดหมดไป เพราะว่าคนเขาคนเขาตื่นตระหนกกันเรื่องของครับเรื่อง item เขาก็เลยมามาตุนกันนะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน item ที่ drop อยู่แล้วนะครับ drop บ่อยมาก แล้วก็หลังๆมันจะเริ่ม drop เยอะขึ้นด้วยอ่ะคุณก็ซื้อมาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ซื้อมา คุณก็ใช้เอ่อนี่นะครับ คุณก็ใช้ชิ้นส่วนลายลมอ่าสายลมโอนเอ็นนะครับ ชิ้นส่วนสายลมโอนเอ็นกับชิ้นส่วนแผ่นดินสั่นสะเทือนนะ ใช้สองอันนี้นะครับ ใช้สองอันนี้ อย่างละยี่ห้าอ่าเอามาเอ่อแปรธาตุอย่างง่ายอ่าเนี่ยเห็นไหมใช้การแปรธาตุอย่างง่ายนะครับ ใช้ item สองอันเมื่อกี้ทำการแปรธาตุอย่างง่าย เพื่อนๆก็จะได้แร่แร่แท้ของนาโลมา ซึ่งไอ item สองอันเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณไปฟาร์มในเอ่อกาน่าครับในบาเลนเซียไม่ใช่บาเลนเซียในคามาซิเวีย เพื่อนๆจะได้ item นั้นบ่อยมากนะครับ มันจะ drop เวลาไปฟาร์มใน monster แถวนั้นนะมันจะมีโอกาส drop บ่อยมาก พอเพื่อนๆได้มาแล้ว เพื่อนๆก็เอามาผสมแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นตัวแร่แท้มา เพื่อนๆก็เอามาส่งเลยนะ สามารถส่งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาแล้ว ประมาณนี้นะครับ แร่แท้คอกดันโลอ่ะส่งเลยนะครับ แร่แท้คอกดันโลฟึบส่งแล้วได้ขนนกแห่งจินตนาการสองอันนะอันไหนทำได้เราส่งไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับอีกสาม quest นะครับสอง quest นี้ไม่เอานะสอง quest นี้ไม่เอาข้างบนอ่ะเอาสาม quest นี้นะครับ ที่เขียนว่ากิจกรรมข้างหน้าเนาะคำร้องขอราชวังครับก็บอกว่า อันนี้อยากได้ม้าเหมือนกันนะจับม้าเหมือนกันเห็นไหมจับม้าสาม quest แล้วนะ ต่อไปสนับสนุนจากราชวังครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เรารับลูกม้า อ่า ผสมพันธุ์แล้วก็รับลูกม้า อีกอันนึงคำขอร้องเสบียงจากราชวังนะครับชึบอ่า ข้างบนนะ อันแรกที่เรารับ อ่า อันที่สองที่เรารับมาเขาบอกว่าให้เราเนี่ย ผสมพันธุ์ม้าแล้วรับลูกม้า ผมไม่แน่ใจว่าแค่เรารับลูกม้าอย่างเดียวได้ไหมนะครับ ไม่ต้องกดผสมพันธุ์แต่ว่าเดี๋ยวสอนขั้นตอนนะฮะ ส่วนอีกอันนึงก็คือส่งมอบก้อนน้ำตาลทรายดิบหนึ่งร้อยอันนะครับ ให้แก่วาพรา ก้อนน้ำตาลทรายดิบผลิตเนี่ยเดี๋ยวพาไปผลิตนะครับ เพราะว่ามันใช้น้ำใช้น้ำตาลใช้เกลืออะไรเงี้ยนะต้องไปร้านค้าที่เป็นร้านอาหารนะครับ แต่ทีนี้ก่อนไป มาดู quest กันครับ
Legendary horses are no longer
หน้ารายวันฝึกสัตว์ท่าทางของ ของสัตว์ที่มีต่อไอ้นี่เรานะครับปึ๊บก็จะเป็นจับม้าอีกนะ อ่าเสร็จแล้วอย่าพึ่งไปจับนะครับ ยังไม่ต้องไปจับนะ แนะนำว่าให้ไปที่เมืองใหญ่ก่อนนะครับ อย่างถ้าเป็นถ้าเป็นสโตนเทลนะครับ ไม่ว่าอาจจะเป็นอันติโนวาหรือเป็นไฮเดลก็ได้แต่ผมแนะนำไฮเดลนะไฮเดลมันไฮเดลมันชี้จุดง่ายอะไปไฮเดลดีกว่านะครับเอาละครับถึงไฮเดลเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆอ่าก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นนะครับ ให้คุณเพื่อนมาเช็ค เอ็น พี ซี ลีอาน่าก่อนนะครับอ่าให้มาคุยกับลีอาน่านะครับ แล้วก็เช็ค quest นะ ว่ามันมีเกี่ยวกับฝึกสัตว์ไหม ถ้ามีเกี่ยวกับฝึกสัตว์ให้รับไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีฝึกสัตว์ก็ข้ามไปก็ได้ เพราะเราอาจจะมี quest ที่เราทำร่วมได้นะครับ ลองมาเช็คดูก่อนนะอ่าพยายามมาเช็คดูก่อน เอ่อ พอเรามาถึงครับให้เดินเข้านี่ลาล่าเขายืนตรงนี้ใช่ไหมให้เราเดินเข้า เมืองเอ่อไม่ใช่สิ ให้เข้ามาในโรงเตี๊ยมนี้นะ แล้วก็คุย เอ็น พี ซี คนนี้ครับคอน
Calpheon's finest
สตันเต้อ่าคอนสตันเต้
place. To the Golden Road Inn.
ซื้อ สิ่งที่ เป็นชื่อว่าน้ำตาลทรายดิบแบบนี้นะครับ ซื้อน้ำตาลทรายดิบมา อ่ามันใช้ สิบชิ้นต่อหนึ่งน้ำต่อหนึ่งก้อนน้ำตาลอ่ะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าน่าจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งผมตีไว้ว่าน่าจะประมาณ ไม่ถึงพัน อาจจะสักประมาณ เพราะว่ามันมันมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งไง อ่าเราก็ อาจจะสักประมาณเจ็ดร้อยอ่า แล้วก็ น้ำเปล่า นะครับ น้ำเปล่าเนี่ยมัน หนึ่งสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้ว เพื่อนๆก็ซื้อไปเจ็ดสิบก็ได้อ่ะสมมติผมซื้อเจ็ดร้อยกับเจ็ดสิบใช่ไหม พอซื้อแล้วเราก็ออกมายืนสวยๆหาสักจุดหนึ่งนะครับ ยืนแล้วก็ แบบว่าหามุมหลบอะหามุมหลบก็ได้ จะได้แบบว่ายืนง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัว L นะคำสั่งตัว L จากนั้นกดไปที่หลอมครับ จากนั้นกดไปที่หลอม เอาน้ำตาลกับน้ำนะครับ ใส่ลงไป เพื่อนๆสามารถใช้การแปรรูปปริมาณมากได้นะครับ ถ้ามีไอเทม ที่เป็นตัวนี้นะครับ หินแปรรูปโรเกีย อันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ หินแปรรูปโรเกีย เพื่อนๆกด L ใส่ชุดก็ได้นะครับ ใส่ชุดช่วยในเรื่องของการแปรธาตุนะ เพื่อนๆกด L แล้วก็ไปที่หลอม หลอมเสร็จปุ๊บกดน้ำตาลกดน้ำชึบแปรรูป ปริมาณมากนะครับ อย่าลืมกดด้วยนะ แปรรูปปริมาณมาก มันจะทำการแปรรูปทีเดียวเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดแปรรูปเนี่ย โอ้โห มันหลอมอยู่อย่างนั้นอะหลอมทีละหนึ่งทีละสองทีละหนึ่งทีละสอง นะ มันก็จะค่อยๆหลอมมา แต่อันนี้มันจะแบบได้ทีเดียว ชุดใหญ่เลยนะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เป็นไง ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ต้องบอกว่าใช้เวลาพอสมควร แต่ว่าเวลาหลอมทีเนี่ยมันจะแบบได้มาเป็นชุดใหญ่เลย ถือว่า ถือว่าคุ้มค่านะ อ่า ผมส่วนส่วนตัวผมมองว่าเออมันมันคุ้มค่าดี ก็เดี๋ยวรอมันหลอมเสร็จนะครับ เอาละตอนนี้ผมได้ของครบแล้วนะครับ กับก้อนน้ำตาลทรายดิบนะ ได้มาถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกเลยนะครับ เยอะมาก เจ็ดร้อยนี่ได้เยอะมากเลยนะ เจ็ดร้อยกับน้ำ เอ่อ กับน้ำเจ็ดสิบเนี่ย โอ้โห ได้มาเยอะพอสมควรก็ทำเผื่อไว้ก็ได้นะครับ โอเค แต่เดี๋ยวผมใส่ชุดฝึกสัตว์ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจับม้ากันแล้ว ที่สำคัญนะครับ คอกม้า ก่อนจะไปจับม้า ผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนด้วยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมมันมีอันนึงคือส่งราชวังนะครับ ส่งราชวังได้ดอกไม้ไร้ความจำสองเท่า เพื่อนๆครับ อ่า ตัว ม้าเนี่ย มันมีการส่งราชวังใช่ไหม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวผู้และตัวเมีย นะครับ ที่เป็นรุ่นเดียวกันก็ได้ หรือคนละรุ่นก็ได้แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับระดับฝึกสัตว์ของเพื่อนๆนะ มันจะมีโอกาสผสมพันธุ์แล้วได้เทียร์ที่สูงขึ้น อ่ะ อันนี้วงเล็บนะครับ ขึ้นอยู่กับระดับฝึกสัตว์ของเพื่อนๆนะ ทีนี้เราจะสอนอันนึงครับ เพราะว่าเรามีการเอ่อ ทำในส่วนของ Quest นะครับ ที่ เอ่อต้อง ผสมพันธุ์นะ ผสมพันธุ์ม้านะครับ ก่อนอื่นเลยเรากดไปที่ตัวผู้ก่อนนะ ถ้าเรามีตัวผู้นะครับ เลเวล ผมแนะนำว่าเลเวลสูงๆนะ ผมแนะนำว่าเลเวลสูงๆจะจะจะดีมากเลย กดไปที่ตัวผู้นะครับ จากนั้น จะมีคำว่า ลงทะเบียนตลาดผสมพันธุ์แบบนี้นะครับ อ่า ลงทะเบียนตลาดผสมพันธุ์กดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บเขาบอก อ่า ถ้าต้องการลงทะเบียนใช่ไหม ใช่ มันจะมีให้เลือกสองอันครับ หนึ่งคือแสดงทั้งหมด สองคือแสดงเฉพาะชั้น แสดงทั้งหมดเนี่ยคือลงตลาดรวมนะครับ เป็นลงตลาดใหญ่นะ ลงตลาดใหญ่แล้ว ตลาดใหญ่เนี้ย ก็จะ มีคนน่ะ ถ้าเขาเห็นว่า เอ้ย ม้าตัวนี้น่าผสมเว้ย เขาก็จะมาผสมนะครับ เหมือนเอาเชื้อ เอาเชื้อจากพ่อพันธุ์เราอะ แล้วเขาก็จ่ายตังค์ให้เรา ยิ่งม้าตัวนั้น ดีแค่ไหน ยิ่งแพง มากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวดูนะ อันนี้นะ ม้ารุ่นแปดหัวทองนะครับ ลงทะเบียนในตลาดผสมพันธุ์ ชึบ เห็นไหม อันนี้พูดใน พูดในแบบ พูดได้แบบว่า อย่าเขอะเขินนะ อย่าเขอะเขินนะ ขายน้ำเชื้อได้สามร้อยล้านอ่ะ แค่น้ำเชื้ออย่างเดียวอ่ะ ได้สามร้อยล้านนะ คิดดูแล้วกัน เห็นไหม นะครับ ซึ่งคนที่เขาไอ้นี่สูงๆนะครับ บางทีเขาก็มาหาจากตลาดอย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าบางคนเอามาปล่อยอย่างเงี้ย อยู่คุณคิดดูดิ คุณปล่อยเฉยๆ คุณได้สามร้อยล้านอ่ะ ไม่ ไม่ปล่อยเหรอ คุณจะไม่ปล่อยเหรอ ถูกไหม เออ หรือแม้กระทั่งบางทีคุณมีม้ารุ่นแปดตัวเมียอย่างเงี้ยครับ คุณก็อาจจะอยากได้พ่อพันธุ์ที่ดีอ่ะ มันก็จะได้ม้าที่ดีสำหรับคุณมา คุณ คุณเข้าใจภาพมันใช่ไหม เออ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คุณลงทะเบียนตลาด ก็จบ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า เออ เขาจะมี อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะ บางคนเขาก็ทำบางคนก็ไม่ทำนะครับ แต่เขาแต่ส่วนใหญ่เขาจะอยากให้ทำกัน คือสมมุติว่าคุณจะไปตลาดผสมม้านะครับ แล้ว เอ่อมีคนมีคนปล่อยปล่อย เอ่อขายน้ำเชื้อนะครับ คุณกดไปเนี่ย มันจะมีคำสั่งหนึ่งขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นคำสั่งคล้ายๆกัน ลงทะเบียนปุ๊บแล้วกดแสดงเฉพาะชั้นนะครับ เพราะว่าเราจะใช้คนเดียวนะ เราไม่ได้อยากให้คนอื่นนะครับ เราก็กดเฉพาะชั้นแล้วกดตกลง พอกดตกลงเสร็จนะครับ เราก็หาตัวเมียที่เราอยากจะผสมนะ อย่างนี้ผมเอารุ่น รุ่นหกเหมือนกันนะ กดไปที่รุ่นหกนะครับ มันจะมีอะไรบ้าง ไม่เห็นไหมไม่มีอะไรนะครับ มันจะไม่มีอะไรเลย เพื่อนๆ กดไปที่ตลาดผสมพันธุ์แบบนี้ จากนั้นนะครับ ไปด้านหลังครับ คือรายชื่อม้าของฉัน จ่าย สามหมื่นห้าพัน นะครับ เราก็จะจ่ายตังค์ สามหมื่นห้าพัน เพื่อทำการผสม เพื่อนๆก็ดูว่าจะเอาม้าตัวไหน นี่ อ่ะ เรามีม้าตัวนี้ที่เราต้องการนะครับ เรามีม้าตัวนี้ที่เราต้องการที่จะผสม เราก็กดอันนี้ จากนั้นสมัครทำการผสมพันธุ์ครับ กดเข้าไป ชึบ กดตกลง นี่เขาจะบอกใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงยี่สิบสี่นาที เรากดตกลงไป พอกดตกลงเสร็จนะครับ มันจะ มาอยู่ในหน้านี้นะครับ มันจะมาอยู่ในหน้านี้ข้อมูลลงทะเบียน เพื่อนๆสามารถดูความคืบหน้าได้จากตรงนี้นะ จริงๆมันจริงๆมันมันดูได้อะมันกดได้ แต่ผมไม่รู้เหมือนเหมือนกันว่าทำไมมันกดไม่ติด ก็ ทีนี้ พอเราผสมเสร็จนะครับ เรา จะมีปุ่มพิเศษอยู่คือตรงนี้นะครับ เวลาเรากดมาที่เป็นตัวเมียของเรานะ มันจะมีปุ่มพิเศษอยู่นั่นคือเสร็จสมบูรณ์ทันทีครับ โดยใช้ Pearl นะ โดยใช้ Pearl อันเนี้ยคือหนึ่งในสิ่งที่เอ่อ คนที่เขาเป็นสายม้าครับ เขาจะอยากให้หลายๆคนกด นะสำหรับคนที่เป็นแบบว่าเอาม้าตัวเมียไปไปไปผสมครับ เขาจะอยากให้กด เพราะอะไร เพราะคุณนึกสภาพว่า ผมปล่อยน้ำผมปล่อยขายน้ำเชื้อตัวเนี้ย ผมได้สองร้อย สองร้อยแปดสิบล้าน หรือตีสักสามร้อยล้านนะครับ ผมปล่อยอีกรอบนึง ผมสามารถแบบพอคุณกดเสร็จปุ๊บผมกดปล่อยม้าได้อีกรอบนึงอ่ะ คุณเข้าใจป่ะ เออ มันทำให้ผมได้เงินสามร้อย สี่ร้อยล้านเอ่อหกร้อยล้าน ในเวลาอันสั้นอ่ะ แป๊บเดียวเองผมก็ได้ละ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆมันโดนหักนะ ถ้าถ้าถ้าที่จำได้เหมือนจะโดนหัก มันน่าจะโดนหักภาษีนะครับ แต่ว่า เออ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปล่อย ปล่อยม้าออกไปแบบผสมอย่างเงี้ยนะครับเออแต่ส่วนใหญ่เขาจะอยากให้กดเสร็จสมบูรณ์ทันทีกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็จะบ่นๆกันแต่เขาไม่รู้นี่ว่าใครกดถูกไหมเออไม่รู้ว่าใครมาผสมพันธุ์จ่ายตังค์ให้เขาก็พอแล้วอย่างเงี้ยก็รอไปสองชั่วโมงประมาณนั้นนะครับโอเคทีนี้เรากดผสมพันธุ์ไปแล้ว quest มันผ่านไหม quest มันไม่ผ่านนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไป กดเอาลูกม้าก่อน ผมมีลูกม้าอยู่เวเลียนะเดี๋ยวผมไปเอาลูกม้าที่เวเลียก่อน ถึงเวเลียแล้วครับผมเราคุยกับคอกม้านี้เพราะว่าผมมีม้าอยู่ตัวหนึ่งที่เตรียมไว้ นะ สิ้นสุดการผสมพันธุ์ครับตั้งชื่อให้เขา กดตกลง นะเราก็จะได้ม้าไงจ้ามานะครับ ถ้าระดับคุณสูงนะอันนี้อย่างที่ผมบอกครับถ้าระดับคุณสูงคุณมีโอกาสที่ผสมรุ่นหกกับรุ่นหกเนี่ยแล้วได้ ระดับที่สูงขึ้น นะฮะเราจะได้ระดับที่สูงขึ้น ตอนนี้เราก็ได้ม้ารุ่นหกมาแล้วผสมพันธุ์เสร็จแล้วแล้วเมื่อกี้เหมือน quest จะเสร็จแล้วนะครับอ่ะขอแค่รับม้านะไม่ใช่แบบว่ากดผสมพันธุ์นะครับเราต้องรับลูกม้าฉะนั้นเงื่อนไขคือเราต้องมีม้าตัวเมีย นะเงื่อนไขคือเราต้องมีม้าตัวเมียแล้วทำการ รับลูกนะครับรับลูกม้าออกมาถึงจะสำเร็จ quest เมื่อเราสำเร็จ quest แล้วนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งแล้วกันคือสำหรับบางคนที่อาจจะทำจัดส่งราชวังนะครับที่กำลังทำจัดส่งราชวังอยู่คุณอาจจะมีม้าเยอะหรือในอนาคตนะครับที่กิจกรรมคุณจะทำม้าแล้วแล้วรอกิจกรรม เวลาคุณเอาม้ามาเก็บในคอกอ่ะมันจะล้น นะฮะมันจะล้นเพื่อนๆสามารถกดแล้วขนย้ายแบบนี้นะครับกดตรงนี้นะแล้วขนย้ายม้าไปที่อาณาเขตต่างๆได้ที่ไม่มีม้าอยู่ นะครับที่ไม่มีแบบที่เป็นศูนย์อ่ะอย่างเงี้ยเอาไปฝากไว้ก่อนซึ่งแต่ละที่เนี่ยจะฝากได้ประมาณสามตัวถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับสาม สองหรือสามตัวนี่แหละน่าจะฝากได้ประมาณนี้ เมื่อคุณไปฝากแล้วนะครับ เวลาคุณอยากได้ม้าคืน นะเวลาคุณอยากได้ม้าม้าคืนเขาจะแนะนำให้กดตรงนี้กันบางคนเขาจะแนะนำให้ตรวจตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเราก็จะมาเลือกม้าคืนจากตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยแต่เราจะเสียหนึ่งล้านนะครับในการเรียกม้าคืน ซึ่งถ้าหลายๆคอกอ่ะก็หลายสิบล้านถูกไหมสิบคอกก็โดนละสิบล้านทีนี้วันเมื่อไม่กี่วันมาแล้วไม่กี่วันที่แล้ว ผม stream แล้ว คุณเอ่อมอสคิโบนะครับเขามาแนะนำบอกว่า คุณจ้ำกดตัว M สิแล้วไปที่คอกม้า นี่มันจะมีคำว่าคอกม้าตรงนี้ชึบ จากนั้นคุณย้ำอยากจะเอาม้าที่ไหนเมืองไหนกลับมาคุณย้ำกดตรงนั้นเลย เอ้ยผมก็อ้าวแล้วมันต่างกับไอ้กดเมื่อกี้ยังไงสรุปคือความต่างมันคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆ ผมกดไปที่เมืองหลวงบาเลนอ่ากดไปที่ อันไหนดี อ่ะทาริฟอ่ะผมกดไปที่ทาริฟผมจะเอาม้าจากทาริฟกลับมา กลับมาที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะอาจจะผมอยากได้มาเวเลียอย่างเงี้ยสมมุติผมอยากได้มาเวเลียใช่ป่ะผมก็กดขนย้ายพาหนะแล้วกดที่เวเลีย สรุปคือเขาต้องการแค่หนึ่งแสน silver ในการขนส่งเท่านั้นเองครับ ผมงงมากแล้วผมอ้าว แล้วมันต่างอะไรกับการขนส่ง จากคอกม้าวะ คอกม้าจ่ายถึงล้านหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าส่งไปอ่ะแต่ถ้าส่งไปอ่ะไม่แพง เออส่งไปอ่ะไม่แพงเช่นผมเอาตัวนี้ ย้ายไป กรีซอย่างเงี้ยก็แสนหนึ่ง แต่ถ้าผมจะเอาจากกรีซย้ายมาเนี่ยด้วยด้วยคำสั่งเนี้ย ล้านหนึ่งโอ้งงมากนะครับอันนี้คืองงมากฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะขนย้ายด้วยเอ่อหรือจริงๆเพื่อนๆไม่ต้องมาคอกก็ได้นะเออถ้าจะขนย้ายเพื่อนๆจะไม่ต้องมาคอกนะครับเพื่อนๆกด M เลยแล้วก็ ขนย้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับจากหน้าตัว M อ่ะสบายมากนะโยกได้เลยว่าเอ้ยตัวไหนจะไปไหนแถมดูได้ด้วยว่าเอ้ยม้าตัวนี้สภาพเป็นยังไงนะครับดีจัดอันนี้คือดีนะดีมากเลยโอ้ถ้าคุณมอสซิโวไม่มาบอก ผมลำบากแน่เลยนะเป็นทั้ง support ช่องด้วยแล้วก็เป็น ทั้งผู้ช่วยนะพระผู้ช่วยด้วยนะ <laughs> แจ่มมากๆเลยนะครับอ่ะก็ตามนี้ทีนี้อย่างที่บอกครับคือเราสามารถจะส่งราชวังมาได้นะครับเพราะว่าเราได้ดอกไม้ไร้ความทรงจำสองแต่ว่ามันมีวิธีวิธีหนึ่งอ่าอันนี้ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะในช่วงกิจกรรมนะครับเพราะมันเสียดายของคือเขาเรียกว่าการ แลกเปลี่ยนม้านะครับนี่เป็นคำสั่งแลกเปลี่ยนม้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องเอาม้าตัวผู้และตัวเมียอย่างอันเนี้ยผมผสมกันใช่ไหมผมมีตัวผู้และตัวเมียผมก็เอาตัวม้าตัวผู้แล้วก็ม้าตัวเมีย ทำการแลกครับโดยจ่ายเงิน สามหมื่นห้าพัน จะทำการเอาม้าสองตัวผสมรวมร่างกันเหมือนแบบรวมร่างกันแล้วจะได้ม้ามาหนึ่งตัว ซึ่งมันอาจจะเป็นม้า tier ที่สูงขึ้นหรือ เป็น tier เท่าเดิมขึ้นอยู่กับความ ระดับ ความชำนาญของม้าของคุณ นะครับฝึกสัตว์ของคุณต้องพูดอย่างนี้ระดับความฝึกสัตว์ของคุณขึ้นอยู่กับตรงนั้นฉะนั้นอันเนี้ยในช่วงกิจกรรมผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำแต่ว่าบางคนเขาจะทำตรงนี้กันด้วยด้วยเหตุผลว่า ต้องการม้า tier ที่สูงขึ้น ที่ไม่ใช่การผสมพันธุ์แล้วนะครับเพราะว่าเอาไปส่งราชวังก็ ไม่ได้ไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่าดอกไม้ไร้ความทรงจำมันต้องใช้ นึกออกมาเออมันมันต้องใช้แล้วก็ เอ่อของบางอย่างใบจะส่งอย่างเงี้ยมันต้องเอานะครับก็จะส่งราชวังได้เลย นี่แบบนี้ ชึบ อ่าโอเคก็จะส่งราชวังไปนะครับเอ่อถ้าเลเวลเกิน เลเวลเกินสิบห้าก็จะส่งไปให้หมดนะก็จะคุ้มค่ากว่านะครับได้ตังค์ด้วยได้ดอกไม้ด้วยดอกไม้ต้องใช้ดอกไม้ตอนนี้กิจกรรมมันคูณสองเนาะจากที่ได้แค่สิบอย่างเงี้ยก็จะได้มาเป็นยี่สิบ อันไหนที่ได้เยอะก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกคูณสองเข้าไปนะตามนี้เลยชึบกดเข้าไป เสร็จสิ้นนะครับม้าที่เราได้มาตัวไหนที่เราต้องการเอ่อวิ่งเราก็ทำโอเคตอนนี้เหลือแค่เรื่องเดียวครับ คือเรื่องการจับม้าแล้วก็ส่งมอบ น้ำตาลทรายดิบ นะเดี๋ยวไปวิ่งจับม้ากันก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็เจอม้าแล้วนะครับต้องบอกว่า ม้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เกิดง่ายขึ้นนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็แทบจะเกิดแล้วนะครับเพราะว่าเขาปรับมาใหม่นะทำให้เพื่อนๆสามารถหาม้า แบบว่าจับส่งราชวังมา วิ่ง quest วิ่งอะไรเนี่ยได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับ อ่ามายกขาแล้วก็ spacebar ง่ายๆนะครับการจับม้าไม่ยากนะผมว่าเพื่อนๆที่ดูช่วงนี้คลิปช่วงนี้ก็จะเห็นการจับม้าเพราะว่ากิจกรรมจับม้ามันเยอะเนาะอ่ะก็จะเห็นบ่อยนะครับ ไม่ได้ยากเลย อ่ะเดินเข้าไปใกล้เสร็จแล้วกด นี่เห็นไหมก็น้ำตาลทรายดิบนะครับ ม้าจ้องตาของท่านขึ้นจ้องตาขึ้นดมกลิ่นผมขึ้นเลยนะครับส่วนใหญ่ผมปีนเลยนะขี่ม้าทันทีเลยเสร็จสิ้นครับ quest เสร็จเป็นเป็นกระปุกเลยเห็นไหมนี่ถามว่าต้องขี่ม้ากลับไปที่เมือง เอ่อที่เนินเขาสโตนเทลไหมนะครับเพื่อที่จะเอาม้าไปไปให้เขาดูเนี่ยไม่จำเป็นนะครับคุณจับพอแล้วก็ใส่คอกพอเลย นะหาคอกที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มม้าเนินเขาโซนเทลนะครับม้ามันตามผมมาด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่า ที่เวเลียคอกมันเต็มครับเออผมไม่มีผมไม่มีคอกใส่อันนี้รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะเต็มด้วยป่ะเหมือนจะเต็มป่ะนี่ไงเรียบร้อยนะครับเต็มหมดเต็มทุกที่เต็มเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่ไม่มีที่ลงทะเบียนมาแล้วนะเอาเป็นว่า ให้มันเดินตามไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงส่ง quest ก่อนนะครับ
Are no longer
ก็มาส่ง quest นะครับ
a dream.
อ่าคนแรกเราก็
Did you know that a horse
ชื่อกับ อ่า
special
แซมไฮนะแซมไฮ
qualities?
แซมไฮก็มี quest
Grow.
ที่เรารับมานะครับเรื่องของการจับม้า แล้วก็ไปหาวัพพราครับมาหาวัพพรา อ่าโหลดลงโหลดลง นี่วัพพรานะ quest เต็มไปหมดเลยนะครับก็คุยกับเขา ชึบ นี่ ลากโกบีส่งนะครับกดตกลงอ่ากดเรียบร้อยอ่าลากโกบีอีกอันนึงนะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ อ่าอันนี้ quest awake อ่าไม่ใช่ quest awake quest ลูกม้านะอันนี้ลูกม้านะครับอ่าก็จะได้น้ำยาวิ่งฉลุยกับเซตอาหารสายลมโซนเทล เสร็จแล้วปุ๊บส่งมอบน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายดิบหนึ่งร้อย เรียบร้อยได้ขนนกแห่งจินตนาการนะ เสร็จสิ้นครับนี่คือหมดแล้วนะนี่คือหมดแล้วสัปดาห์หนึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมีประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำกันนะครับกับตัว quest ม้านะ บางคนอาจจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเอ้ยไม่จำเป็นต้องทำหรอกเราเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำทำนะครับผมแนะนำทำควรที่จะทำนะทุกๆสัปดาห์นะครับทุกๆหลังจากพอรีพฤหัสปั๊บเนี่ยอ่าพอเข้าวันพฤหัสปั๊บควรมาทำ quest ตัวนี้นะครับเพราะ เพื่อนๆต้องใช้รากโกบีเยอะมากนะครับในการทำ awake ม้าในอนาคตอะ รากโกบีคุณใช้เยอะมากไอ้เจ้าขนนกเนี่ยมันยังพอหาได้จากวิธีอื่นๆบ้างนะครับผมใช้อย่างนี้นะตัวขนนกเนี่ยยังพอหาได้จากวิธีอื่นๆบ้างแต่รากโกบีเนี่ยใช้เยอะมากนะครับเยอะมากๆและเป็นหนึ่งในไอเทมที่ถูกจำกัดเวลานะคืออย่างขนนกจินตนาการเพื่อนๆยังซื้อได้ถูกปะรากโกบีซื้อไม่ได้นะครับไม่มีขายอ่า เนี่ยอย่างเงี้ยขนนกจินตนาการหนึ่งชิ้นสามสิบกว่าล้านสี่สิบล้านอ่ะตีซะสี่สิบล้านเพื่อนๆซื้อได้อ่ะเออแต่รากโกบีไม่ได้ส่วนอันอื่นๆที่เป็นพวกกระถางธูปพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไอเทมอื่นๆนะครับไอตัวนั้นอ่ะมันไม่ได้ยากในการหาแต่ที่มันยากจริงๆคือรากโกบีประมาณนี้นะครับฉะนั้นถ้ามีโอกาสทำรากโกบีได้มาทำ ไม่ควรจะพลาดด้วยประการละไม่ไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงผมใช้คำนี้เลยนะครับควรที่จะทำมากๆนะโอเคก็มาลองทำดูแล้วกันนะครับกับเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะ จัดส่งม้าราชวังจับม้าแบบนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม จุ๊บจุ๊บ